สวัสดีครับ ผมปีเตอร์นะฮะ จาก Peter Watch Review นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัว Pagani Design Thailand Limited Edition เรือนนี้กันนะฮะ ตัว Pagani Design นะครับมีหลาย ๆ ท่านนะครับสงสัยแล้วก็เห็นว่าผมมีการนำยี่ห้อนี้นะครับ มารีวิวนะฮะ เริ่มจากตัว Pagani ตัวก่อนหน้านี้นะฮะ แต่ว่าจริง ๆ อยากบอกเพื่อนๆอย่างนี้ฮะว่าผมเนี่ย มาซื้อตัว Pagani Design นะครับ จริง ๆ เกิดจากความสนใจอยู่เรือนหนึ่งนะ แต่เรือนนั้นผมยังไม่ได้มีการรีวิวนะฮะ ยังไงก็เดี๋ยวลองเพื่อนๆลองติดตามดูแล้วกันนะฮะ ผมจะมีรีวิวแบบ full แบบรีวิวให้เลยนะฮะในเรือนนั้น แล้วก็จะมีการเปรียบเทียบกับแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับ ซึ่งคิดว่าเพื่อนๆคงไม่เคยได้เห็นกันนะฮะ ยังไงก็ลองติดตามดูแล้วกันนะฮะ ก็มาดูตัวนี้ต่อแล้วกันนะฮะ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่า ทางตัวแทนในเมืองไทยนะครับเขามีการทำตัว Pagani Design นะครับ ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับ ก็เลยอาจจะดีลกับทาง Pagani ที่ทางเมืองจีนนะครับ ว่าจะทำเป็นตัว Thailand Limited Edition ขึ้นมานะฮะ ซึ่ง ตัวนี้นะฮะก็เลยตกลงกันที่เป็นดีไซน์หน้าตาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ผลิตออกมาอยู่ที่ 599 เรือนเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ทุกเรือนเนี่ยมีการกำกับตัวเลขบอกที่หลังเรือนหมดเลยนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเรือนนี้เป็นดีไซน์ที่ต้องบอกว่าเหมือนกับ เกี่ยวข้องกับคนไทยแล้วกันนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดคนไทยเราก็เห็นนะฮะว่าเป็นเรื่องของธงชาติไทยนะฮะ ธงชาติไทยเราก็จะมีอยู่ 3 สีนะก็มีขาวแดงแล้วก็น้ำเงินใช่ไหมฮะ ซึ่งแต่ละอย่างก็คือบ่งบอกถึงอะไรทุกท่านก็คงทราบอยู่แล้วนะฮะ ทีนี้ตัว คนออกแบบนะเขาก็เอาใส่สีสันตัว 3 สีนี้ฮะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ โดยที่ว่าตัวหน้าปัดนะฮะที่โดดเด่น เพราะว่าหน้าปัดมันออกสีขาวๆใช่ไหมฮะ แล้วก็ตรงกลางนะครับจะมีลายธงชาติไทยเป็นลักษณะเหมือนกับลาย paint นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูตัวหน้าปัดแบบลักษณะเป็น macro นะจะเห็นว่ามีการสกรีนนะครับเป็นลายธงชาติไทยจริงๆจังๆนะฮะ แล้วก็ประกอบกับตัว marker ต่างๆนะครับก็หรือว่า Index นี่นะฮะเขาก็ลักษณะเป็นตัวแบบ3มิติก็คือเป็นลักษณะเป็น Apply นะครับ Apply Index ก็เหมือนกับตัวโลโก้ด้วยนะฮะ เพื่อนๆสังเกตโลโก้ไหมฮะ โลโก้ของตัว Pagani นะฮะเขาก็จะมีตัวโลโก้เป็นลักษณะเป็น Apply โลโก้ขึ้นมานะครับ รวมถึงจุดต่างๆที่ผมบอกไปนะฮะ ก็มีการใส่ตัวสารเรืองแสง Super Luminova BGW9 นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวเข็มชั่วโมงนะครับ แล้วก็เข็มนาทีนะครับ เขาก็จะมีการทำออกสีไข่ไก่นะฮะ ซึ่งมองแล้วเนี่ยมันก็ดูออก look vintage นิดๆนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดมองในส่วนของเข็มนาฬิกาตัวเข็มวินาทีด้วยนะฮะ จะสังเกตนะฮะที่ปลายเข็มวินาทีจะมีสีแดงๆเห็นไหมฮะ ตัวนี้นะฮะ ก็ ตัวนี้จะหน้าปัดเนี่ยเขาจะมีโดดเด่นนิดนึงนะก็คือเป็นลักษณะเป็น full lume นะครับก็คือว่าจะโดดเด่นคือเวลาเข้าที่มืดนะครับจะเรืองแสงทั้งหน้าปัดเลยนะครับเพื่อนๆลองเห็นนะฮะหน้าปัดนี้ก็จะมีออกสีเขียวๆนะฮะออกสีเขียวน้ำเงินนะฮะคือเหมือนกับตัวก็เรียกว่าเป็น BGW9 นะรวมถึงด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับของตัว Pagani นะฮะเขาก็จะมีตัวนี้ด้วยครับ ตัว lume นะครับซึ่งจะเรืองแสงที่ตัวเม็ดมะยมด้วยนะฮะโดยที่ว่าตัวเม็ดมะยมเนี่ยก็จะมีโลโก้ของตัว Pagani Design อยู่นะครับส่วนตัว case size นะฮะตัวนี้นะครับ case size เนี่ยอยู่ที่ 40.5 นะครับแล้วก็ความหนารวมกระจกเลยนะฮะความหนาตัวนี้นะฮะ อยู่ที่ 13.8 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ lug to lug นะครับ อยู่ที่ 47.5 นะครับแล้วก็แต่ว่าในส่วนของตัวการดีไซน์ของสายตัวนี้นะเป็นลักษณะเป็นสาย Oyster นะครับตัวตรงกลางพี่มันจะเห็นนะครับว่าตัว end link เนี่ยมันเป็นแบบตันก็จริงนะฮะแต่ว่าเขาจะมีการยื่นออกมานิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นการวัดเนี่ยเราก็อาจจะว่าขออนุญาตวัดในส่วนตรงนี้เพราะว่ามันจะเป็นการ กลางสุดๆของตัวเรือนตรงนี้นะฮะว่ายังไงนะฮะลองดูนะฮะ อยู่ที่ 52.5 มิลลิเมตรนะครับซึ่ง ดูจากตรงนี้นะครับถามว่ามันกลางมากไหมก็ไม่ได้กลางมากนะครับ ดูรวมๆถือว่าผมว่าสวยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว bezel นะครับตัวนี้เป็นการหมุนแบบทิศทางเดียวนะฮะสังเกตนะฮะหมุนย้อนกลับไม่ได้นะครับแล้วก็ตัวขอบตัว insert bezel นี้นะครับเขาโดดเด่นตรงที่ว่าเขาใช้เป็น glass ครับก็คือตัวกระจกนะครับแล้วก็ที่บอกไปนะฮะว่าตัวขอบเนี่ยมันก็จะมีเรืองแสงอยู่ช่วงนี้นะฮะแต่ว่าในส่วนของการเรืองแสงเนี่ยเพื่อนๆสังเกตนะฮะว่าเขาจะมีเรืองแสงจากตรงนี้นะฮะจนถึงที่ประมาณ 20 นาทีของการดำน้ำใช่ไหมฮะแต่ว่าเลข0เนี่ยมันมาตกอยู่ตรงขอบด้านในตรงนี้นะฮะทำให้ตรงเลข0เนี่ยเวลาตอนเข้าที่มืดแล้วนะครับมันเรืองแสงเนี่ยเลข0จะไม่เรืองแสงก็อาจจะนิดนึงนะครับแต่ว่าเราคงเข้าใจได้นะเรื่องของการดีไซน์นะครับแล้วก็ในส่วนของขอบด้านในหน้าปัดนี้นะฮะผมลืมบอกนิดนึงฮะตัวขอบด้านในเพื่อนๆจะเห็นสังเกตนะฮะเขาจะมีการสลักในเป็น Pagani Design Thailand เห็นไหมฮะตัวขอบสลักในเลยนะแล้วก็ส่วนหน้าปัดเนี่ยเขามีการแบ่งขอบเรื่องเกี่ยวของ นาทีไปนะฮะโดยใช้ตัวสกรีนนะฮะเป็นสีแดงตั้งแต่ที่ 50 นาทีนะจนถึงที่ 30 นาทีจะเป็นสีแดงแล้วก็จาก30 นาทีไปจนถึง 50 เนี่ยจะเป็นสีน้ำเงิน ก็รวมๆแล้วก็มีสีขาวสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงรวมๆกันนะบนหน้าปัดนี้เลยนะฮะถือว่าดูงดงามนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยเขาเป็นลักษณะเป็นกระจก ใสๆนะเห็นการทำงานของเครื่องนะฮะซึ่งเครื่องตัวนี้ก็เป็นเครื่องของ CR36 หรือว่าเรียกว่า NH36 ของทาง Seiko นะฮะ แล้วก็มีการ engrave นะครับในส่วนของว่าเป็นตัว limited edition เรือนที่เท่าไหร่อย่างเรือนนี้นะฮะของผมเป็นเรือนที่ 96 นะก็จะเป็น 096/599 นะครับตรงนี้นะฮะต้องเป็นสังเกตฮะตรงนี้นะก็ถือว่างาน ใช้ได้นะฮะแล้วก็ในส่วนของการขัดนะครับ ในส่วนตรงเนี้ยพวกสายเสยเนี่ยนะฮะสายเนี่ยก็เป็นลักษณะเป็น oyster นะครับเป็นสายแบบเต้าหู้นะฮะแล้วก็ การขัดเป็นลักษณะเป็น satin finish นะครับแล้วก็เท่าที่ผมจับรูปนะครับก็ถือว่าโอเคนะในระดับหนึ่งถือว่าด้วยราคาตัวนี้นะที่ซื้อมานะครับอยู่ที่ 7,999 บาทนะครับซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดเราซื้อ Pagani Design นะครับซึ่งอาจจะไม่ใช่ตัว Limited Edition นะครับอาจจะเป็นดีไซน์อื่นๆนะครับอาจจะราคาถูกกว่านี้นะแต่อันนี้มันคือตัวค่อนข้างจะเป็น Limited นิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมแกะขอบด้านข้างดูนิดนึงนะด้านข้างเนี่ยเขาจะมีการขัดเงาใช่ไหมฮะขัดเงานิดนึงเดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะฮะ ขัดเงานี้มา ก็จริงๆก็ในส่วนของการ เอานาฬิกาดำน้ำนะฮะตัวนี้อย่างตัวนี้ดำน้ำได้ถึง200เมตรนะครับแม้การขัดเงาใช่ไหมเขาขัดเงาแวบเลยนะฮะ ก็ถือว่างานสวยเหมือนกันนะครับตัวนี้ถือว่าถ้าเกิดเราซื้อตัวนี้มาใช้งานนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะแล้วก็ ตัวกล่องเนี่ยผมอยากให้แวะดูกล่องสักนิดหนึ่งนะฮะตอนที่ได้ตัวนี้มานะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนะกล่อง ก็กล่องก็ประมาณนี้กล่องใหญ่เบ้อเร่อเลยนะฮะ เปิดมาด้านในเนี่ยเขาก็จะมีตัวนี้ฮะ นี่ เป็นตัวใบ certificate นะครับซึ่งจะบ่งบอกว่า เป็นตัว certificate ที่ออกมาว่าเรือนนี้ทั้งหมดรุ่นนี้นะทำอยู่599เรือนนะฮะแล้วก็เรือนนี้เป็นของผมแล้วก็เรือนที่ 096/599 ตรงกับเลขตัวเรือนประมาณนี้นะ มาดูด้านในนะฮะด้านในเนี่ย ผมจะแกะให้ดูนิดนึงนะตัวกล่องเนี่ยก็ถือว่าใหญ่นะฮะแล้วก็เขา มีทำตัวนี้ฮะ เห็นไหมฮะตัวนี้เป็นลักษณะเป็นเหมือนกับแผ่นชุบนะครับแล้วก็มี Pagani Design Thailand ไว้พอเปิดมานะข้างด้านในเพื่อนๆสังเกตนะครับ เขาจะมีขีดตรงนี้นะฮะ Pagani Design ด้านบนนะฮะแล้วก็ของแถมที่ได้มานะครับถือว่าเขาให้มาค่อนข้างเยอะนะฮะมีสายอยู่3แบบนะครับซึ่งอันนี้คือสายแถมนี่อยู่ในชุดนะครับแล้วก็ตัวนี้สายที่มาจากตัวเรือนเนี่ยก็เป็นสายสแตนเลสใช่ไหมฮะแล้วก็มีของแถมอันหนึ่งครับตัวนี้ก็เป็นตัว ลักษณะเป็นเหมือนกับตัวไว้ตัดสายนะฮะหรือว่า ตัดสายส่วนหนึ่งนะครับจิ้มสายออกมานะฮะแล้วก็ ตัวนี้นะฮะอันนี้เป็นตัวเอาไว้เปลี่ยนสายตัวนี้นะฮะ เปลี่ยนสายตัวนี้หรือตัวนี้ก็แล้วแต่นะฮะได้หมดเลยนะฮะตัวนี้แล้วอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการลักษณะเป็นการจิ้ม รูนะฮะตัวนี้ซึ่งเราสามารถเอาตัวนี้ไป adapt นะครับไปใช้กับเรือนอื่นๆได้อีกนะฮะ แล้วก็เวลาเราจะตัดข้อนะครับอย่างเรือนนี้นะฮะเดี๋ยวผมวางนิดนึงนะฮะ อย่าง อย่างรุ่นนี้นะฮะเวลาตัดสายนะครับก็จะใช้ตัว ลักษณะเป็นสกรูนะฮะตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนิดหนึ่งฮะเป็นสกรูขัน ซึ่งผมแนะนำนิดนะฮะเวลาถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะใช้สายตัวนี้นะครับเวลามาจากโรงงานของทาง Pagani นะครับก็อยากจะแนะนำนะฮะว่าให้ หลังจากตัดข้อเรียบร้อยแล้วนะฮะให้เราใช้ตัว screwdriver ตัวนี้นะฮะขันเช็คทุกตัวให้แน่นหมดนะครับเพราะว่า จากที่ผมดูนะครับก็คือเข้าขันมานะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ขันแน่นทุกตัวนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆตัดข้อเสร็จแล้วนะครับปัดสายเสร็จแล้วเนี่ยก็คือลองดูครับ ตัดเสร็จขันให้แน่นทุกตัวนะฮะหลังจากนั้นแล้วนะฮะก็ตัวนี้ buckle ก็เป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่า buckle จะเหมือนตัวนี้นะฮะเหมือนตัวนี้เลยแต่ว่าเดี๋ยว เรือนนี้นะผมตั้งใจเนี่ยจะไม่ได้ใช้สายตัวนี้นะครับอาจจะใช้สายเป็นตัวนี้แทนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองขึ้นข้อตัวนี้ให้ดูก่อนนะฮะ ข้อมือของผมขนาด 7.25 นิ้วนะครับ อันนี้นะฮะผมจะท้าไปดูก่อนแล้วกันฮะพอใส่ไปแล้วนะครับเพื่อนๆจะสังเกตนะฮะว่า ข้อเคอร์นะครับมันก็ลงนะครับแล้วก็ตัวนี้มันจะ กางนิดนึงนะครับแล้วก็สามารถลงไปกระชับข้อได้เหมือนกันซึ่งข้อมือขนาด 7.25 นิ้วของผมนี่นะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อมือเล็กกว่านี้นะครับถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้นะครับเพราะว่าจะสังเกตนะฮะผมใส่ประวัติตรงนี้นะฮะลองดูนะฮะใส่แล้วเนี่ยตรงนี้จะมีเนื้อของตัวสายอยู่เห็นไหมข้างนี้ก็พอมีนิดนึงนะฮะทำให้เวลาสมมติถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อมือเล็กกว่านี้นะฮะตัวนี้ก็อาจจะ ลู่มานิดนึงเลยตรงนี้นะครับคิดว่าถ้าเกิดว่าคนจะใส่ตัวขนาดตัวนี้ได้นะครับผมคิดว่าน่าจะสัก6นิ้วขึ้นไปนะจะใส่สวยละ ตัวนี้นะแต่ว่าอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับแต่ว่าผมจะลองเปลี่ยนสายให้ดูนะครับซึ่งตัวนี้ตั้งใจจริงๆเนี่ยจะใช้สายตัวนี้น่าจะใช้สายตัวนี้เป็นหลักนะครับก็เดี๋ยวผมจะทาบตัวนี้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ตัวสายสีขาวตัวนี้นะฮะเป็นสายหนังนะฮะ เดี๋ยวก่อนที่จะ ลองจะทาบให้ดูนะฮะก็เป็นอย่างนี้นะฮะเวลาเพื่อนๆจะใช้ตัวสายหนังตัวสีขาวตัวนี้นะฮะ จะสังเกตนะครับตรงนี้จะมีเขียนนะฮะว่าเป็น Genuine Leather นะฮะแล้วก็มีปั๊มตัว Pagani Design นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นลักษณะเป็นแบบ buckle แบบหนีบอย่างนี้ฮะเป็น butterfly นะครับ เห็นไหมฮะสองข้างเดี๋ยวมาแล้วก็ตัวนี้นะฮะเวลาจะใส่นะฮะก็แนะนำว่าให้ไปทาบนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะให้ตัวโลโก้ Pagani Design เนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้ข้างล่างนี้นะครับอยู่ด้านนี้เพราะเวลาเราใส่แล้วเนี่ยสายก็จะประมาณนี้เป็นอย่างนี้นะฮะประมาณนี้ อันนี้ผมขออนุญาตทาบไปดูแล้วกันนะฮะแล้วก็ ตัวที่ อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะฮะที่อยากให้เพื่อนๆดูนะฮะเป็นสายลายธงชาตินะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดึงมานิดนึงนะฮะ เป็นสายลายธงชาติ ทีนี้ลายธงชาติเนี่ยเป็นสาย ตัวสายซูลูนะครับ หรือเรียกว่าสายนาโต้ก็ได้นะครับ มันก็คล้ายๆกันนะอาจจะต่างกันที่ตัวหัวนิดนึงนะฮะตัวสายนาโต้ตัวนี้นะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆว่าถ้าเกิดแกะตัวนี้แล้วนะครับ ตัวสายนี้ออกมาแล้วนะฮะแนะนำว่าให้ใช้ตัวนี้ครับดีกว่า นี่ครับเป็น spring bar แบบ Quick Release นะครับขนาด 20 มิลนะฮะตามตรงนี้นะฮะแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ซึ่งจะง่ายกว่านิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดูแล้วลองขึ้นข้อดูสักครู่นะฮะ อันนี้ผมถอดออกมาแล้วนะฮะในส่วนสายตัวสายสแตนเลสนะฮะให้เพื่อนๆดูนะฮะนี่ฮะ เป็นสแตนเลสตามที่บอกนะฮะเป็น solid end link นะฮะ ประมาณนี้นะแต่ทีนี้เวลาจะใส่ตัวที่เป็นสายตัวนาโต้ตะกี้นะฮะก็ใส่ตัวนี้ครับผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้ฮะเป็นตัว spring bar แบบ quick release นะครับมันจะได้ง่ายนะฮะ ก็ง่ายๆครับก็ใส่ตรงนี้ฮะ ออกมาเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เราก็หยิบตัวนี้ตัวสายนี้มานะฮะนี่ เวลาสายนะครับก็เวลาวางนะก็ง่ายๆครับอย่างนี้ครับ เห็นตัว buckle ตัวนี้ใช่ไหมครับที่มีตัว Pagani Design อยู่นะฮะเป็นตัวสเลดขัดเงานี่นะฮะก็ง่ายๆก็คือตัวสายต้องอยู่นี้ตัวนาฬิกาอยู่ประมาณนี้นะครับก็เริ่มต้นนะฮะก็เอาตัวนี้นะฮะถ้าเกิดของเพื่อนๆคนไหนนะยังอยู่ในนี้นะฮะก็เอาออกมาอย่างนี้แล้วก็ใส่ตรงนี้ฮะหัวด้านบนตรงนี้ แล้วก็ลูดลงไปนะฮะ แล้วก็ ไม่ต้องสุดนะครับเอาประมาณนี้แล้วกัน นะครับ แล้วก็เข้านี้ฮะ ด้านที่6นาฬิกาอีกรอบหนึ่ง นะแล้วก็ร้อยตรงนี้ นี่แค่นี้ฮะเราก็ใส่สายตัวนาโต้สำเร็จละเรียบร้อยแล้วนะฮะประมาณนี้เลย ออกมาโอ้ก็ดูสวยนะครับผมว่ามันดูเข้ากับตัวหน้าปัดเพราะว่าตัวลายธงชาติไทยนะก็คือมีแดงขาวน้ำเงินขาวแดงนี่ฮะ มันก็ไปเข้ากับตัวหน้าปัดตรงจุดนี้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองขึ้นข้อดูแล้วกันนะฮะตัวสายตัวนี้นะฮะ ก็เท่าที่ผมจับงานนะครับถือว่า งานก็ใช้ได้นะครับ ไม่ถึงว่าขี้เหร่แต่ว่าในส่วนของการเจาะรูเนี่ยเขาจะมีการเจาะรูมาหลายรูมากหมายความว่าคนที่มีข้อมือเล็กๆนะครับก็ยังสามารถเลื่อนลงไปได้เยอะแยะนะครับข้อมือใหญ่ก็ยังพอได้อยู่นะฮะ อยู่ประมาณนี้ พอถ้าเกิดตัวสายหางมันยาวนิดนึงนะครับก็วิธีการนะครับก็คือใช้ตัวนี้ครับอาจจะ ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ เอาแค่นี้ก็ได้นะฮะ ลงไปเลย นะครับอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ฮะออกมาประมาณนี้เลย ถือว่า ดูโดดเด่นบนข้อมากๆนะครับ ใส่ไปแบบเดินเล่นนะครับ ไปเที่ยวนะครับ ออกต่างจังหวัดก็ได้นะครับ ผมว่าดูสวยงามเลย นะครับ แต่ว่าตัวในส่วนของตัวสายนาโต้นะครับ มันก็จะมีข้อเสียนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวสายเนี่ยมันจะมีการซ้อนอยู่ด้านล่างเห็นไหมฮะ มันจะทำให้ตัวนาฬิกามันดูยกสูงขึ้นอีกนิดนึงนะฮะ แล้วก็ทำให้ดูตัวนี้มันหนาเกินไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ ข้อดีของสายนาโต้อย่างก็คือว่า ตัวสายเนี่ยมันจะไปติดกับตัวผิวหนังเราเวลาเราเหงื่อออกนะครับ ตัวเหงื่อพวกนี้มันก็จะไม่เข้าในส่วนของตัวฝาหลังนะครับ ซึ่งฝาหลังนะครับ อย่างตะกี้ที่ผม แกะตัวสติ๊กเกอร์ตัวนี้ออกนะครับ ที่อยู่ด้านฝาหลังตรงนี้นะฮะ ด้านหลังเนี่ย ผมแนะนำเพื่อนๆว่าให้แกะออกนะครับ อย่าติดไว้นะครับ เพราะหลายๆท่านเนี่ยบางทีติดไว้นะครับ กลัวว่าเดี๋ยวจะข้างหลังเป็นรอยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดนานๆไปแล้วมันเจอเหงื่อนะครับ ก็เกิดสนิมด้านหลังได้ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนอีกสายหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสายที่ผมอยากจะใช้งานจริงๆนะนี่นะครับ เป็นสายอีกอันหนึ่งนะครับ ที่ทางผู้ผลิตให้มานะครับ ก็คือตัว Pagani Design ให้มา เป็นสายยางซิลิโคนนะ เท่าที่จับดูนะ งานก็ใช้ได้นะ นิ่มดูดีมากๆพอสมควรเลยนะฮะ ถือว่าเป็นงานที่ไม่ใช่งานทั่วๆไปครับ เพราะผมก็เคยมีสายยางที่เคยเล่าให้ฟังในคลิปก่อนๆหน้านี้นะฮะ พอเก็บหลายๆปีเนี่ย พองอปุ๊บเนี่ยหักเลย อย่างเงี้ยหักแค่เนี้ยหักนะครับ แต่นี่คือของใหม่นะฮะ แล้วก็สายยางเนี่ยผมคิดว่าถือว่าผู้ผลิตให้มาน่าจะดีกว่าหลายๆโรงงาน แล้วก็ตัว buckle นะครับ เป็น stainless steel อย่างนี้เลยนะฮะ เป็น 316L เหมือนกัน เดี๋ยวผมแกะตัวนี้ออกเลยแล้วกันนะ ตัวสีน้ำเงินนี้ออกไป ก็จะสังเกตนะฮะ ไปเป็น ตัวนี้นะฮะ เขาจะเป็นลักษณะเป็น ไม่ใช่ engrave ครับ อันนี้ลักษณะเป็นการเลเซอร์นะครับ ก็คือเลเซอร์ตัว Pagani Design ไว้ ก็แกะอย่างนี้นะครับ เป็นบานพับแบบ2ชั้นนะครับ เป็นล็อก2ชั้น แล้วก็แกะธรรมดาอย่างนี้นะครับ ด้านในก็ประมาณนี้ แล้วก็มีตรงนี้ฮะที่เลื่อนได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรา เคยเห็นไหมฮะ พวกสายยางประเภทที่ว่าเขาเป็นข้อๆแล้วให้ตัดเอานะ ก็คือใส่ตัวไอ้ spring bar ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใส่ไปตามร่องที่มันมีร่อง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 ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ใช้แค่ตัดเอานะฮะ ซึ่งอย่างนั้นนะเวลาถ้าเราตัดเสียคือเสียเลย แต่อันเนี้ยเขาใช้วิธีการเลื่อนครับ เลื่อนล็อก ถามว่าเลื่อนยังไงฮะ อย่างเงี้ยฮะเพื่อนๆ แค่นี้นะฮะ แค่นี้เอง ปลดล็อกนะฮะ แล้วก็เลื่อนแล้วครับ แค่นี้ ทีนี้เลื่อนอย่างไหนนะฮะ สมมติต้องการแค่นี้นะฮะ กด แป๊กลงไปแค่นี้เองครับ เดี๋ยวผมลองใส่ขึ้นตัวนาฬิกาก่อนแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็พอเปลี่ยนเสร็จนะครับ ตัวสายยางซิลิโคนที่ให้มานะครับ พร้อม buckle ตัวสแตนเลสนะครับ จะดูสวยงามดูสปอร์ตขึ้นมากๆนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะคนละ look คนละ feeling กับในส่วนของตัวสายอื่นๆที่ให้มาในกล่องนะฮะ แต่ว่าตัวนี้ผมตั้งใจอยากจะใส่แบบนี้มากกว่านะครับ ก็เพราะว่าเผื่อจะใส่ไปลุยงานหรือใส่ไปเล่นน้ำนะครับ จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องเกี่ยวกับตัวสายว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ถือว่าเป็นการใช้งานจริงๆนะฮะ แล้วก็ด้านหลังที่ผมลืมบอกนิดนึงนะฮะ ตัวโรเตอร์นะครับ เพื่อนๆสังเกตโรเตอร์ไหมฮะ มีพิมพ์คำว่า Thailand นะครับ โดยมีเท่าที่ผมเห็นนะฮะ ก็จะมีลักษณะเป็น รูปเสาชิงช้า มีรูปวัดนะครับ เขาก็มีการเลเซอร์ในจุดนี้ไว้ ก็ดูสวยงามนะ ดูแบบ เป็นลูกเล่นนะฮะ หรือเป็นตัวกิมมิคนิดนึง ซึ่งทำให้รู้สึกนาฬิกามันดู น่าจะ สวยขึ้นนิดนึงนะฮะ ประมาณนี้ละกันนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะกันน้ำ200 เมตรนะฮะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยก็สำรองพลังงานได้อยู่ประมาณสัก 40 ชั่วโมงนะครับ อย่างที่บอกไปนะ ก็ตัวเวลาจะปรับเวลานะก็ง่ายๆ คือตัวนี้เป็นตัวไม่ประยมนะก็ screw down crown มานะ ก็คือ ถอยไม่ลงมานะฮะ แล้วก็ล็อกแรกนะเราสามารถขึ้นลายนี้ได้เลยนะฮะ ล็อกที่2นะครับ ดึงล็อก ตรงนี้มาอันนี้นะฮะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะอีกที ก็จะเป็นการ ปรับตั้งตัววันที่นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็คือปรับวันนะครับ คือวันในสัปดาห์นะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษกับตัวภาษาสเปน นะก็เพื่อนๆอาจจะงงๆนะเวลาตั้งเวลานะก็อย่าบอกว่าเวลาตั้งเวลานะครับ ก็ดึงอย่างนี้มานะครับ เป็นการแฮกเข็มวินาทีนะครับ การปรับตั้งเวลาปกติก็หมุนอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวนะอย่างนี้นะ เพื่อนๆสังเกตไหมฮะว่าผมกี้ปรับมาเนี่ยค่ามาประมาณเที่ยงกว่าๆตัวนี้ไม่ปรับเวลานั่นหมายว่า เวลาเราปรับเวลานะครับ ผมแนะนำว่าให้ปรับเวลานะครับ อยู่ช่วงตั้งแต่ สักกี่โมงเนี่ยสักประมาณสักตี 5ไปนะครับ จนถึงก่อนสัก3 ทุ่มเนี่ยช่วงนี้คือการปรับเวลานะครับ แต่ว่าพอ3 ทุ่มไปแล้วนะครับ ถึงประมาณสักตี 3เนี่ยก็อย่าไปปรับเวลานะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้จานวันที่กับตัว จานวันนะครับ อาจจะมีการ ขัดกันนะครับทำให้เครื่องในอาจจะเสียได้นะครับ ก็การปรับเวลาประมาณนี้อย่างนี้นะฮะ หมุนนะฮะผมหมุนให้ดูนิดนึงนะฮะเห็นไหมฮะพอใกล้ๆเที่ยงคืนนะครับ มันก็จะมีการเปลี่ยนฮะวันที่เปลี่ยนแล้วนะครับ ส่วนวันในสัปดาห์เนี่ยมันจะเปลี่ยนจนครบประมาณสักตี 3เห็นไหมฮะเริ่มเปลี่ยนละเป็นวันเสาร์ซึ่งเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะฮะมันก็จะมีวันนะครับ ถ้าเราอยากได้วันเป็นวันภาษาอังกฤษนะครับ ก็ตั้งที่ภาษาอังกฤษไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้เป็นวันในส่วนของภาษาสเปนนะครับ ก็อย่างเมื่อกี้ครับ ก็ตั้งเป็นภาษาสเปนไปนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่างานตัวนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมลองขึ้นข้อให้ดูนะครับ ในส่วนของสายยางซิลิโคนนะครับ ผมก็ใส่สายเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็มีการวัดข้อมือเสร็จนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ก็ปรับข้ออย่างที่บอกตะกี้นะครับ ที่ผมบอกไปไม่ได้ยากครับ จริงๆโดยส่วนตัวนะครับผมชอบตัว buckle ประมาณนี้นะครับซึ่ง buckle ความยาวประมาณนี้นะครับมันทำให้รู้สึกค่อนข้างจะดูเหมือนจะเต็มในส่วนของข้อมือฝั่งซ้ายของผมเนี่ยนะ ค่อนข้างจะเต็มนะครับดูสวยงาม นะครับ ประมาณนี้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็ลองติดต่อทางเพจของ Pagani Design Thailand นะครับในส่วนของตัวนี้นะอยู่ใน Facebook นะครับซึ่งเขาจำหน่ายเรือนนี้นะครับอยู่ที่ 7,999 บาทนะครับซึ่งหลังจากนี้ไปก็อาจจะมีการ จำหน่ายหมดแล้วหรืออะไรประมาณนี้นะก็อาจจะมีการเทรดขึ้นลงนะครับในสภาวะของการขายปกติของกลไกตลาดนะครับซึ่งผมก็ไม่สามารถบอกได้นะว่ามันจะขึ้นหรือลงนะครับแต่ว่าในส่วนของผู้ผลิต Pagani Design นะครับเขาก็ค่อนข้างจะใส่ใจในการผลิตออกมานะฮะเดี๋ยวผมให้ดูคลิปวิดีโอนิดนึงนะซึ่งผมขออนุญาตทางผู้ผลิตแล้วนะครับอยากให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆท่านใดยังไม่เห็นนะครับลองชมนิดนึงนะครับ หลังจากเพื่อนๆชมคลิปวิดีโอของผู้ผลิตไปแล้วนะฮะ คิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะแล้วก็ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อทางเพจของตัว Pagani Design Thailand ได้เลยนะฮะว่าจะอยากจะสั่งซื้อหรือจะอะไรยังไงนะครับลองติดต่อเขาดูได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับเป็นการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆได้นะครับว่าสินค้าของ Pagani Design นะครับเป็นอย่างไรนะฮะก็อาจจะตอบคำถามหลายๆท่านได้นะครับว่า สินค้าของ Pagani เนี่ยเป็นยังไงนะก็ไว้เจอกันคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ